หน่วยวันเด็ก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยวันเด็กกันนะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องกิจกรรมวันเด็กกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูฝนมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องฝ้ายเก็บออม มาดูสิคะฝ้ายจะเก็บอะไรบ้างนะ ปิดเทอมคราวนี้ฝ้ายแสนดีใจ คุณพ่อพาฝ้ายไปเที่ยวบ้านเพื่อน โอ้โหฝ้ายมองของเล่นวางเกลื่อน ซื้อใหม่ทุกเดือนเพื่อนเล่าให้ฟัง โอ้โห ของเล่นเธอทำไมเยอะแยะมากมายเลย มีแต่ของเล่นใหม่ๆทั้งนั้นเลย ฝ้ายอยากได้จังเลย เห็นของเล่นใหม่ฝ้ายอยากได้บ้าง แต่ว่าสตางค์ฝ้ายยังไม่มี จึงอ้อนคุณพ่อขอซื้อทันที ของใหม่แบบนี้ที่หนูอยากได้ คุณพ่อขาฝ้ายอยากได้ของเล่นมากมายแบบนี้จังเลย ของเล่นฝ้ายมีแต่ของเล่นเก่าๆ ฝ้ายอยากได้ของเล่นใหม่ค่ะ เมื่อฝ้ายขอร้อง คุณพ่อมองไกล อยากสอนให้ฝ้ายได้เรียนรู้ ของเล่นหลากหลาย ฝ้ายมีเต็มตู้ ให้ทบทวนดู มีอยู่มากมาย ฝ้ายของเล่นฝ้ายก็มีเยอะแยะมากมายนะลูก ไม่ต้องอยากได้ของเล่นใหม่หรอก มันสิ้นเปลืองเปล่าๆ ของเล่นไม่พัง เก่ายังเล่นได้ อย่าซื้อเรื่อยไป คิดให้ดีหนา จะซื้อสิ่งใด ล้วนใช้เงินตรา เราต้องรู้ค่า อย่ามองข้ามกัน คุณแม่บอกฝ้ายให้ดูในบ้าน ของเล่นหลายอัน ช่วยกันเลือกสิ ซ่อมแซมของเล่น สวยใหม่ดูดี ประหยัดแบบนี้ ดีกว่าซื้อใหม่ โอ้โห คุณแม่เก่งจังเลยค่ะ ซ่อมแซมของเล่นให้ฝ้ายได้ด้วย ของเล่นยังเล่นได้ ซ่อมแซมนิดหน่อยก็เล่นได้แล้วลูก สำคัญยิ่งนัก รู้จักใช้จ่าย เก็บออมสุขใจ ไม่มีวันจน คุณพ่อสอนฝ้าย ให้หมั่นฝึกฝน รู้ออมอดทน เห็นผลวันหน้า ฝ้ายพลันคิดได้ จึงไม่รอช้า เริ่มเลยดีกว่า หยอดกระปุกไว้ เก็บออมมุ่งมั่น ทุกวันเรื่อยไป เหรียญทั้งเล็กใหญ่ สะสมไว้หนา ฝ้ายออมไม่เบื่อ เมื่อถึงเวลา เทเงินออกมา ทำท่าภูมิใจ คุณพ่อชี้แจง เหรียญแลกแบงค์ได้ ช่วยกันนับไป ได้ตั้งหลายสิบ โอ้โห คุณพ่อ เหรียญมีเยอะแยะมากมายเลย นี่แหละ ฝ้ายเก็บออมเก่งมากๆเลย ฝ้ายมองตั้งใจ ตาไม่กระพริบ แบงค์เขียวยี่สิบ ห้าสิบสีฟ้า แบงค์ร้อยสีแดง แบงค์สีม่วงล่ะ ห้าร้อยไงจ๊ะ มีค่าเยอะดี โอ้โห ฝ้ายจะเก็บตังค์ไว้ซื้อของเล่นเยอะแยะมากมายเลย แบ่งซื้อของได้จากเงินฝ้ายนี้ ช่างน่ายินดี ฝ้ายมีเงินออม เก็บเผื่อวันหน้า ถ้าเราเตรียมพร้อมด้วยเงินที่ออม เราย่อมสบาย เห็นไหมฝ้าย เก็บตังไว้เยอะแยะมากมาย เราออมไว้เยอะๆ เผื่อเราไม่มีเงินใช้ เราจะได้เอาออกมาใช้เวลาจำเป็นนะลูกนะ ค่ะคุณพ่อ เก็บออมเถิดหนา คุณค่ายิ่งใหญ่ เป็นสิ่งง่ายดาย ทำได้ทุกวัน ชวนทุกคนมา ออมประหยัดกัน ชีวิตเรานั้นมั่นคงรุ่งเรือง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในวันเด็กกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นในวันเด็กนั้นมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งคือการจับฉลากของขวัญค่ะ การทานอาหารร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนม น้ำ หรือว่าของที่เราสามารถทานร่วมกันนะคะ เราก็จะแบ่งปันกันในวันเด็กค่ะ ต่อมากิจกรรมที่เราจะทำอีกนะคะก็คือ การตอบคำถามรับรางวัลนั่นเองนะคะ ถ้าใครตอบคำถามถูกก็จะมีรางวัลให้กับเด็กๆค่ะ กิจกรรมต่อมาการเล่นเกมเพื่อชิงรางวัลนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเมื่อถึงวันเด็กแล้วนะคะ เด็กๆสามารถไปเที่ยวสถานที่ต่างๆได้ดังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสนุก สวนสัตว์นะคะ ที่เขาเปิดให้เข้าฟรีเด็กๆก็สามารถไปได้นะคะ ทำเนียบรัฐบาลนะคะ อันนี้จะอยู่ในกรุงเทพนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะก็คือกองบินนะคะ กองบินจะเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินนะคะ รถถังที่นำมาจัดแสดงให้กับเด็กๆได้รับชม ไม่ว่าจะเป็นการบินโชว์หรือว่าให้เด็กๆเข้าไปสัมผัสกับเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ของจริงนะคะ จำลองนะคะ ไว้ดูเกี่ยวกับโลกดวงดาวนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เด็กๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ท้องฟ้าจำลองที่กรุงเทพมหานครค่ะ
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมวันเด็กกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูฝนก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
ทายภาพว่าเงาที่เห็นเนี่ยเป็นของภาพใดขอบอกว่าง่ายมากเลยนะครับ ง่ายแบบว่าเห็นปุ๊บนี่รู้เลยนะแต่ว่ามีเวลาให้จำกัดนะครับผมข้อละ ห้า วินาทีเท่านั้น พร้อมแล้วไปดูว่าเงาที่เห็นเป็นของภาพใด
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกไหมคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมวันเด็กกันไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มี หนึ่ง การจับฉลากของขวัญ สอง การทานอาหารร่วมกัน สาม การตอบคำถามรับรางวัล และ สี่ การเล่นเกมชิงรางวัลกันนะคะ สถานที่เที่ยวต่างๆในวันเด็กนะคะ ก็จะมีเช่น สวนสัตว์ สวนสนุก ทำเนียบรัฐบาล กองบิน และท้องฟ้าจำลอง เป็นต้นนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หนึ่ง ประวัติวันเด็กแห่งชาติ สอง ความสำคัญของวันเด็ก สาม คำขวัญวันเด็ก สี่ หน้าที่ของเด็ก และ ห้า กิจกรรมวันเด็กกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูฝนขอฝากให้เด็กๆทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ